สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่71นะครับข้อ6ถึงข้อที่9ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าทรงเป็นที่ลี้ภัยจนวัยชรานะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้ต่อเนื่องจากในข้อที่1ถึงข้อที่5ในข้อที่5นั้นจบลงที่ว่าพระเจ้าทรงช่วยข้าพระองค์ตั้งแต่เป็นเด็กๆมาและในข้อที่6จนถึงข้อที่9ก็จะพูดถึงเรื่องตั้งแต่กำเนิดจนถึงวัยชราเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่ ข้าพระองค์หลายรู้ดีว่า ในท่ามกลางโลกที่วุ่นวายนี้พระองค์ทรง ให้คำหนุนน้ำใจข้าพระองค์หลายว่าจะต้องวางใจพระองค์เสมอ ขออวยพรเหนือพระวจนะในวันนี้เพื่อจะล้าโลมจิตใจของพี่น้องข้าพระองค์ทุกๆคนในนามพระเยซูเจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับข้าพระองค์พึ่งพระองค์ตั้งแต่กำเนิดพระองค์ทรงเป็นผู้นำข้าพระองค์จากครรภ์มารดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์เสมอข้าพระองค์เป็นที่หลากใจของคนเป็นอันมากแต่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็งของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์เต็มปากและถวายพระเกียรติของพระองค์วันยังค่ำวัยชราขออย่าเหวี่ยงข้าพระองค์ทิ้งเสียขออย่าทอดทิ้งข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์หมดแรงพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าคนที่เขียนในตอนนี้แม้ว่าเขาจะชราแล้วนะครับหรืออยู่ในวัยชราเขาเองก็ยังพึ่งพระเจ้าและเขากำลังบอกว่าตลอดเวลานั้นเขาพึ่งพระองค์เสมอเราจะเห็นความจริงจากพระคัมภีร์ในตอนนี้3เรื่องด้วยกันอันที่1ก็คือผู้เขียนนั้นพึ่งพระองค์เสมอครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ข้อ6พูดถึงกำเนิด ข้อที่9พูดถึงวัยชราตั้งแต่เด็กมาจนถึงวัยชราท่านก็พึ่งพระเจ้าถ้าตอนที่คนเขียนคนนี้นะครับเป็นคนหนุ่มเขียนก็หมายความว่าเป็นความตั้งใจว่าตอนชราจะเป็นอย่างนี้กับพระเจ้า แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาชราหรือเปล่าแต่ก็เป็นความตั้งใจนะครับบอกว่าเมื่อวัยชราขออย่าเหวี่ยงข้าพระองค์ขออย่าทอดทิ้งข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์หมดแรง ตอนนี้อาจจะชราหรือไม่ชราก็ตามแต่ก็ตามมีนักศาสนศาสตร์หลายคนก็บอกว่าตอนนี้คนที่เขียนนี่น่าจะชราแล้วยังไงก็ตามไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าเราต้องพึ่งพระเจ้าเสมอเปาโลเองพึ่งพระเจ้าและบอกกับพระเจ้าบอกว่าเขาพึ่งในพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าช่วยเขามาตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ยังพึ่งพระองค์อยู่พึ่งพระคุณพระองค์ต่อไปก็จะพึ่งพระคุณของพระองค์นะครับกลับไปอ่าน1โครินธ์บทที่15ข้อที่10นะครับเป็นอยู่อย่างนี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าเอาละครับนั่นคือประการที่1ครับเขาพึ่งพระองค์เสมออันที่2เขาสำแดงให้โลกเห็นพระองค์เสมอนั่นคือความจริงอันที่2ครับเมื่อพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเขาเขาสำแดงให้โลกเห็นพระองค์เสมอพระคัมภีร์บอกว่าข้าพระองค์เป็นที่หลากใจของคนเป็นมากคำว่าหลากใจที่นี้คือประหลาดใจประหลาดใจแบ่งเป็น2เรื่องครับประหลาดใจที่พระเจ้าช่วยเหลือได้อย่างมากมาย นะฮะ ท่านเป็นที่ประหลาดใจกับหลายๆคนเพราะว่าวิธีการช่วยของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการรบกับโกลิอัทหรือการหนีซาอูลแต่ละครั้งมันเป็นเรื่องประหลาดใจมากครับหลุดรอดมาได้ยังไงซาอูลอยู่ปากถ้ำเขาอยู่ในถ้ำยังรอดมาได้เขาสามารถเดินเข้ามาในกองทัพของซาอูลแล้วก็ไปเอาหอกของซาอูลมาได้มันถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียว แต่เราขอบคุณพระเจ้าในจุดนี้ครับอีกอันหนึ่งที่เราเห็นหลากใจในเรื่องการลงโทษครับพระเจ้าลงโทษดาวิดหนักมาก หลายคนก็ประหลาดใจเหมือนกันติดตามพระเจ้าเลยว่าลงโทษขนาดนี้เลยเหรอเพื่อพระองค์จะเตือนไม่ให้คนอื่นกระทำผิดอย่างที่ดาวิดกระทำอันที่หนึ่ง เมื่อพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเขาพึ่งพระองค์เสมอเขาสำแดงให้โลกเห็นพระเจ้าเสมออันที่3เขาสรรเสริญพระองค์เสมอครับ ในข้อที่6บอกว่าข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ตั้งแต่เด็ก ในข้อที่8บอกว่าจะสรรเสริญพระองค์ต่อไปวันยังค่ำจนวัยชรา นะครับแต่ท่านเองนะคำว่าสรรเสริญพระองค์เสมอ ในฉบับแคทอลิกบอกว่าข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ตลอดมาในคิงเจมส์บอกว่าจะสรรเสริญพระองค์เสมอ TNCV บอกว่าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไปคำว่าสรรเสริญพระองค์เสมอมันเป็นเหมือนกับว่าตั้งแต่อดีตกาลมาถึงปัจจุบันและจะสรรเสริญพระองค์หมายถึงว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปจนข้างหน้าแต่ท่านเองไม่ว่าตอนไหนครับท่านไม่หยุดที่จะสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเขาพระองค์ปกป้องท่านเสมอเอาละครับดังนั้นเองวันนี้เมื่อพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยอันที่1ครับพึ่งพระองค์เสมอ2สำแดงให้โลกเห็นพระเจ้าเสมอ3สรรเสริญพระองค์เสมอนะครับด้วยชีวิตของเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์เพราะพระองค์เป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ตั้งแต่เด็กจนวันนี้และต่อไปอนาคตพระองค์เจ้าข้าให้ข้าพหลายพึ่งพระองค์สำแดงให้โลกเห็นพระองค์และสรรเสริญพระองค์เสมออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าพรครับ